โน้ตร้อง the the cell the call the call the call ให้ฟังหน่อย
The Call ได้ Started out as a feeling, which then grew into a hope, which then turned into a quiet thought, which then turned into a quiet word. นี
นี่่โอ้โห
<laughs>
ร้องเพลงอะไรก็เพราะนะน้องนทนะ <laughs> ร้องเพลงอะไรก็เพราะนะนทครับชอบเล่นอูคูเลเล่มากมีโอกาสแบบจะเปิดสอนบ้างไหมอะครับ
โอ้ยเอาตัวเองให้รอดก่อนนะคะ
แล้วเราคนเรียนเพียบเลย
<laughs> นนก็ไม่ได้เล่นอูคูเลเล่เก่งอะไรขนาดนั้นเลยอะก็ดีใจมากที่ที่บางคนอาจจะยกว่าเอ้ยนนแบบเป็นไอดอลของอูคูเลเล่แต่นนว่าไม่ใช่อะ
นะ อ่ะฮะใช่ใช่
เพราะว่านนไม่เก่งจริงๆค่ะคนที่เก่งกว่านี้ควรจะได้รับได้รับความ
นะ ใช่ไหม ต้องบอกว่าน้องนทน่าจะเป็นมีพรีเซนเตอร์อูคูเลเล่มาต่อติดต่อบ้างหรือยัง
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
<laughs> นะเพราะว่าเป็นคนที่ทำให้อูคูเลเล่กลับมาได้รับความนิยมขายกันระเบิดเถิดเทิงทั่วบ้านทั่วเมืองเลย นะทุกคนเล่นอูคูเลเล่เด็กๆเล็กๆก็หัดเริ่มหัดเล่นอูคูเลเล่กัน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะฮะชอบดนตรีนะกับเล่นดนตรีอยู่เนี่ยเนทเล่นดนตรีเป็นกลองใช่ไหมฮะ
อืม
ลองไม่ได้
แอมล่ะครับเล่นเป็นอะไรอะไรเป็นบ้าง
เล่นเป็นเล่นอูคูเลเล่ครับแอมเล่นฮูลาฮูปแล้วกัน <laughs> ไม่มี
พี่แอมชอบตีชิง
ไม่ไม่มีแอมเล่นดนตรีไม่ค่อยเป็น
แต่จะร้องจะร้อง
ก็
ร้องกันเท
เอาแค่ร้องให้ให้รอดก่อนแล้วกัน
นะ พูดถึงการร้องเพลงอ่าน้องน้องแอมไปเรียนร้องเพลงมาหนึ่งปีเต็มๆเลย
ไม่ได้เรียนร้องเพลงครับเรียน acting ครับเรียนเรียนแบบ perform อะไรเงี้ยครับ
อืมสำหรับ
เรียนร้องเพลงแค่สี่ครั้งหลังจากที่ได้เป็นตัวแทนภาคกลางแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อไป perform ให้เราสร้างความมั่นใจอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะว่า
เวลาอยู่บนเวที
สิ่งคือแค่ แค่ร้องเพลงแค่เสียงเนี่ยมันมันไม่พอครับผม
อือฮึ
มันต้อง มันต้องมี inner มีอะไรเยอะแยะ
อืม เหรอโอ้โหเป็นคำแนะนำที่ดีเลยเนี่ยเผื่อว่าปีหน้าน้องๆคนไหนอยากจะไปเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงเราเรา
ครับผม
อยากจะให้แต่ละคนบอกเลยว่าถ้าจะไป The บท The Star เนี่ยมันต้องมันต้องมีอะไรที่แบบ มันใช่อ่ะโดน
ต้องหาตัวเองให้เจอค่ะ
ว่า
ใช่
ว่าเราเป็น
ชอบอะไรใช่ไหม
ตัวเองออกมา
ยังไงใช่คือเราไม่ต้องพยายามจะเป็นใครหรอกให้ให้เป็นตัวของตัวเองนี่แหละค่ะ
ใช่
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยครับว่า จะผิดหรือเปล่าจะมี
คนอื่นจะคิดยังไง
อืม
ใครว่าอะไรยังไง
ใช่ไหมก็คือเป็นตัวเอง
ทำไปเลยครับทำไปเลย
ทำไปเลยถ้ามั่นใจก็ทำไปเลย
ถ้าเกิดถ้าเกิดมันไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใครค่ะก็ทำไปเลย
ถูกต้องครับ
ไม่เดือดร้อนใครใช่
เนาะนะทำไปเลยนี่ได้ยินเสียงน้องๆไหม
ได้ได้ยิน
นะ
ยังยังมีอยู่บ้างครับ
มีอยู่บ้าง
นะอยากฟังแอมร้องนาฬิกากับใจคนค่ะ Love แอมอาจารย์
ท่อนฮุกร้องไงนะ ขึ้นไม่ถูก
นาฬิกากับใจคน
นาฬิกากับใจคน
นะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้
นาฬิกากับใจคนเพลงใครอะครับ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน Love Am นะชอบสไตล์การแต่งตัวของน้องนทมากค่ะนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
นะน้องนทคิดถึงน้องแอปเปิลกับน้องซิลวี่ไหมไม่เจอสองวันแล้วตอนก็ดี
คิดถึงคิดถึงมากเมื่อกี้ก็คุยคุยกันอยู่ค่ะ
ใช่ไหมไม่ทำไมไม่ชวนมาทั้งหมดเลยทั้งเจ็ดคนเลยอ่ะ
ก็ต้องแบ่งแบ่งกันไปแต่ละภาคอะค่ะ
ไอ้ทั้งแปดคนเนี่ย อ๋อแบ่งกันมาใช่ไหมภาคเหนือก็มา
ใช่
มากันนะฮะ
เวลากับใจคนหรือเปล่าครับเพลงเมื่อกี้
อ่าสงสัยจะใช่เขาพิมพ์มาอย่างนี้ผมก็อ่านตาม แฟนคลับพิมพ์ผิดบอกด้วยนะ <laughs> เวลากับใจคนใช่ไหม
สั้นๆได้ไหมครับ
ได้
เมื่อโลกนี้ทุกๆในเมื่อของทุกๆอย่างบนโลกนี้ไม่มีเธอ เวลายังทำให้เปลี่ยนไป เหตุและผลของเวลาเปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นไป แล้วนับประสาอะไร กับใจคน
โอ้โห
ขอบคุณครับ
นะฮะ
ร้องผิดร้องถูกก็มั่วกันไปแล้ว
ไม่ธรรมดา
<laughs> ไม่ได้ร้องนานแล้ว
นะพูดถึงเพลงของพวกเราที่มีที่มีเป็นเพลงของส่วนตัวแต่พวกเรา เอ็ม วี ก็ถ่ายไปแล้ว
ครับผม
นะเป็นไงบ้างครับพูดถึง เอ็ม วี
อันนี้ของน้องนทออกมาแล้วครับ
ก็เอ็มวีโนตได้ปล่อยมาแล้วค่ะ
อือฮึ
ของรถพี่ตรงตามพี่แอมนี้กำลังจะปล่อยวันที่ยี่สิบกว่าๆนี้
ใช่ครับผมของแอมถ่ายทำเสร็จแล้วครับผมตอนนี้ก็เหลือการตัดต่อหรือว่าทำภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อืม เราจะได้ on air ได้ดูเมื่อไหร่อ่ะ
ประมาณยี่สิบกว่าๆครับผมรอดูได้
เหรอ
เดือน
ครับ
เหรอเป็นไงบ้าง
นี้
เดือนนี้ครับ
เอ็มวีตอนถ่ายทำเป็นไงบ้าง
อ่าตอนถ่ายทำเหรอครับ
ฮะ
ตอนนั้นแอมดีใจมากครับมีนางมีนางเอก
ได้
เอ็ม วี
อาจา
เอ้ย
รย์
ตกลงเข้าฉากหนึ่งฉากห่างกันหนึ่งวา เพราะว่าส่วนมากเป็นการเทคนิคการแต่งตัดต่อมากกว่าครับผมแต่เดี๋ยวลองดูครับว่าจะเป็นยังไง
อ๋อ อือหือนะส่วนนกก็น่ารัก
ครับ
ของนทค่ะไม่มีไม่มีพระเอกค่ะแต่ก็มีเพื่อนๆมีพี่ๆเอ็กซ่ามาช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากเพราะว่าพอดู
น่ารักนะ อืม อือหือ
เอ็ม วี จบมันรู้สึกว่ามันเพิ่มความหมายกับเพลงอะค่ะเหมือนกับ
อืม
ไม่ใช่แค่รักแบบแบบแอบรักแอบรักผู้ชายแอบรักคนอื่นๆเนี้ยแต่เหมือนกับว่าอยากจะเชิญชวนทุกคนให้แบบหยุดการแอบแอบรักแล้วก็มารักกันมากกว่า
อืม นะ ความจริงนทเป็นคนที่แบบตรงๆนะมีอะไรพูดตรงๆป่ะ
ใช่ผมเปิดเผยค่ะ
ใช่ไหม คนเปิดเผยใช่ไหมคือคิดอะไรพูดอะไรก็
เปิดเผย
คิดพูดอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เปิดเผยดิ
<laughs> ไปได้เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำมาตอนเช้า
<laughs> ใช่ครับ ถือว่าถูกเลยครับ <laughs>
ไม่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 ซีเรียสค่ะ
เฉลี่ยนะเราไม่
ไม่แคร์ไม่แคร์สื่อค่ะ
แคร์
อ่า
แล้วเนสล่ะครับ เอ็ม วี เป็นไง เอ็มวีได้ถ่ายทำหรือยัง
ครับเอ็ม วี ของนี้จะเริ่มจะถ่ายวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ครับ
อืมพอรู้บ้างไหมว่าเป็นยังไงบ้างพอรู้ไหมพอทราบไหม
ก็ตอนนี้ก็ยังก็ยัง อยากเห็นว่านางเอก เอ็ม วี เป็นใครครับ อยากยังรู้
เป็นไงอยากรู้เหมือนกัน
พวกเรา
รอ
ใช่ไหม
จะโดนเซอร์ไพรส์อยู่เสมอครับผม
ลุ้นอยู่ครับ ลุ้นอยู่ครับ
อ๋อหลายเรื่องอยู่ใช่ไหม
<laughs> ก็เดี๋ยวก็คงตามตามตามเพื่อนมา
เนี่ย เพลงของเนสก็เพราะนะความหมายดีมากพี่โอชอบมากเลยเพลงเนส
ก็ขอบคุณมากก็
นะ
พวกพี่โปรดิวเซอร์เขาก็ ก็มองเห็นเป็นความเป็นตัวเราที่สุดก็
ความเป็นตัวเราใช่ไหม
ใช่
ก็ดูจากเราน่าจะเป็นเพลงไหนใช่ไหม
ครับก็จะช้า
นะ
inner ไปครับ
นะให้ให้พูด
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอบอุ่น
ถึงว่า
อบอุ่นครับ
<laughs> เพลงของน้องเนสชื่อเพลงก็คือ
เออ
แดดไม่ได้ส่องทั้งวันทั้งคืน
เป็นยังไงน้องเนสเพลงนี้
ก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจคนที่ท้ออยู่ครับ
อืม
คนที่หมดหวังคนที่อกหักอะไรครับ ลองฟังดูก็จะรู้สึกดีขึ้นมาก
อืม นะพี่โอเชื่อว่าน้องๆที่ ที่ มีลักษณะเหมือนน้องเนสเนี่ยน้องเนสก็เป็นไอดอลเหมือนกันนะคือให้ให้กำลังใจในการที่จะต่อสู้ไม่ว่ามีอะไรเราก็พยายามที่จะต่อสู้ไปให้ได้
ใช่ครับก็ไม่ละฝัน
เนาะ ใช่ไหมตามฝันของเราให้ได้นะฮะส่วนน้องแอมภวังค์
ก็ต้องสู้ครับ
ครับผม
ไม่น่าเชื่อว่าเพลงออกมาจะแบบกระตึกกระตึกกระตึกแบบน่ารักชิวๆอะไรเออเขาจริงนั่งอย่างแดนอย่างนี้นะไหม
อ่ามีเงียมโยกได้ อ๋อ เดี๋ยวขอไปคิดท่ากันนะ อยากอยากเห็นกันว่าอาจจะใส่เต้นนิดนึงอะไรอย่างนี้
นะ อืม
ก็เป็นแนวเพลงอีกสไตล์หนึ่งที่แอมไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ยินนะครับ
อืม
คือเป็นแนวรู้สึกว่าจะเป็นแนว ออกไปทางแบบ ประกอบซีรีส์เกาหลี
อ่า
<laughs> ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับแต่พอพอได้ฟังแล้วก็ได้มาร้องเองก็ชอบชอบมากเหมือนกันครับผม
ชอบเลยใช่ไหมพอตอนที่ที่เขาเวลาเขาจะเอาเพลงให้พวกเราก็ให้พออ่านปุ๊บมันโดนเลย
ครับ
ใช่ไหมนะ
มันยิ่งชื่อเพลงแบบว่าภวังค์อย่างเงี้ยโอ้ยวาดฝันไปแล้ว
เสียงตอบรับตอนนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับซิงเกิลของแต่ละคนที่ออกมา
เสียงตอบรับ
ก็
ก็โอเค
อือฮึ
ครับผม
ค่ะก็
ตอนนี้ที่ที่ปล่อยซิงเกิลมาแต่ละคนนี่ก็ติดชาร์ตกันหมดแล้วอย่างของตูมตามของโน้ตก็ติดชาร์ตกัน
อ่าตูมตามก็ติดใช่ของตูมตามก็ติด
ทั่วประเทศ ใช่ครับ
ครับผม
นะทยอยติดชาร์ตกัน
แต่ละคนใช่ครับ
ใช่ไหมก็
ความหมายดีมาก
เสียงตอบรับดีเนาะ เนาะขอขอให้ถ้าอยากจะดาวน์โหลดเราต้องทำไงอยากจะมีเพลงไหมเราต้องทำไงบ้าง
ต้องกด
ดาวน์โหลดนะครับ
อ่าฮะ
ดอกจัน
หนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้าครับ
แล้วกดโทรออกค่ะ
อืม ก็ได้ทั้งทุกเพลงเลย
ใช่ได้ทุกเพลงครับเป็นรหัสของ
ใช่
ของอัลบั้มเราด้วย
ใช
ครับผม
ครับผม
่
The Star เจ็ด
ก็
นะ
ซื้อแผ่น วี ซี ดี ของเรา
ต้องซื้อของจริงนะครับ
จริงเท่านั้น
ใช่
ม
ครับแล้วก็
ค่ะ
ดีวี
ี
ดี คาราโอเกะ
ซีดีด้วยแล้วก็
เดี๋ยวนะ
วี ซีดี
เดี๋ยว
ดี วี ดี คาราโอเกะด้วยครับผม
จะบอกก่อน เซ็นให้หมดหรือยัง <laughs> เดี๋ยว
ไม่หมดแล้ว
อย่าเพิ่งเลยแต่เซ็นที่เป็นรูปที่เป็นรูปที่เป็นรูปใช่ไหมนะที่เป็นที่เป็นรูปที่เป็นรูปเออที่เป็นรูปก็ได้นะฮะแล้วก็เอ่อ
เอาที่เป็นรูปก็ได้ครับ
ช่วงนี้เรียกว่าเวลาเราน้อยนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเชียงใหม่ด้วย
ครับผม
นะอยากจะให้ให้แอมให้เนสฝากอัลบั้มนิดนึงนะฮะ ให้เนสกับอาเนสกัน
ก็ฝากอัลบั้ม The Star เจ็ดของพวกเรานะครับเพลงความหมายเพลงแต่ละเพลงของพวกเราทุกๆคนทั้งแปดคนครับก็มีความหมายแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดครับก็อยากฝากให้ทุกคนลองฟังดูครับแล้วอุดหนุนพวกเรากันเยอะๆครับแล้วพวกเราจะมา
มาเที่ยวลำพูน
ตอบแทน
น่
ใช
เยอะ
่
าจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ลำพูนนะ
ใช่
อยากให้สนับสนุน
อาจจะไป
คอนเสิร์ต
ของจริง
อ่า
ครับสนับสนุนของจริงด้วย
ใช่ไหม
เพราะว่าถ้า ถ้าเรา มีของปลอมอะไรเข้ามาเนี่ยแอมจะเปลี่ยนเนื้อเพลงใหม่นะครับ จาก ไม่จะเปลี่ยนเป็นไม่มีอันจะกินไม่มีอันจะนอนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสนับสนุนของจริงนะครับ
ใช่ครับ
เออ รู้แล้วที่โน้ตบอกว่าทำไมพี่แอม <laughs> อยู่ในบ้านไม่ค่อยมีใครอย่างนี้อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ้าว
ก็เพราะอย่างนี้เนี่ยแหละครับไม่มีใครพูดด้วยครับ
อ้าว ทำไมโดนเนรเทศอย่างนี้อ่ะ
น่ารักน่ารักเนี่ย
เสียใจครับเสียใจมาก
แอมโอ โอเนี่ยเนี่ยน่ารักน่ารักนะนะอันโน้ตครับ ฝากอัลบั้มนิดหนึ่งฝาก
ค่ะ ก็ฝากอัลบั้มของเราพวกเราพวกเรา The Star เจ็ดนะคะเพราะว่าทุกเพลงในในอัลบั้มนี้นะคะมีมีทั้งหมดเก้าเพลงแต่ว่าแปดเพลงจะเป็นของพวกเราแต่ละคนก็แต่ละเพลงบงก็แบบจะเหมือนกับว่าบอกบอกว่าแต่ละคนเป็นยังไงถ้าอยากรู้จักพวกเรามากขึ้นก็ต้องฟังเพลงของพวกเราค่ะแล้วก็ซื้อของจริงค่ะเพราะไม่งั้นพวกเราก็ไม่มีอันจะกินไม่มีอันจะนอนแน่นอนเลยค่ะ
ครับ อืม นะ <laughs> ตรงดีนะ <laughs> ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ที่ให้เกียรติ เก้าสิบแปดจุดห้า FunnyFM จังหวัดลำพูนด้วยนะครับแล้วก็วันนี้มีอะไรพิเศษมาให้กับพวกเราชาว FunnyFM จังหวัดลำพูนไหมอย่างเช่นร้องสดๆอยากจะให้ร้องสดๆกัน
ได
ได้ครับผ้ม
อ่าเอาเพลงอะไรเดี๋ยวตกลงกันนะแล้วเราจะปิดเบรกด้วยเพลงสดๆกับพวกเราเนสนทแล้วก็น้องแอมด้วยนะขอบคุณมากๆนะครับขอให้อัลบั้มนี้ขายดีแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของ
ครับ
พวกเราชาวคนไทยทั้งหมดทั้งประเทศเลยนะครับขอบคุณมากๆด้วยนะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุ
ครับขอบคุณครับ
ะ
ณ FunnyFM ด้วยนะ
ใช่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้ว
ครับเราจะลากันด้วย
คุณชาวลำพูนแล้วก็ทุกคนที่คอยฟังอยู่
ครับผมเราจะลากันด้วยเพลงที่ร้องกันสดๆ
โอเคค่ะ
เพลงอะไรดี
ของทุกคน
ค่ะอ่าเริ่มจากพี่เนสก่อนเลย
ฉันจะอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอต้องการ อยากให้เธอผ่านคืนวันที่เหน็บหนาว แต่ฉันก็แค่ไออุ่นที่ช่วยได้เพียงชั่วคราว ทุกๆเรื่องราวอยากจะลืม เธอต้องลืมมันเอง
ต่อเลยนะครับ
ครับ
ครับ
อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรักอยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรักคนที่มีรักกลับมาให้ฉัน นะ อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบคิดหนึ่งสัปดาห์ บอกรักได้ในทุกคืนวัน รู้ไหมว่าคนอย่างฉันมันก็มีหัวใจ
มันหลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอยิ่งนานก็ยิ่งเพลอทะลำลึกลงไปให้หายคงยากก็เป็นเอามากแต่มันกลับดีไม่รู้ทำไม ก็หลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอไม่เจอทางออกสักทางก็ไม่เป็นไรจะหลงอยู่อย่างนี้จะยอมโดยดีให้เธอบงการหัวใจ ทุกอย่าง
ขอบคุณมากๆครับและนี่คือเนสนทและก็แอมเดอะสตาร์ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ